ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาเที่ยวพุทธอุทยานหลวงปู่สดนะคะ วังพญานาค 4 ตระกูลที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ที่นี่นะคะเป็นอุทยานที่สร้างขึ้นมาจากพื้นที่นาเก่านะคะของช่างเอ ซึ่งช่างเอมีอาชีพเป็นช่างปั้นงานศิลปะฝีมือดีค่ะ เริ่มแรกนะคะ ช่างเอได้นิมิตเห็นหลวงปู่สดลอยอยู่กลางบึงน้ำขนาดใหญ่ จึงได้ริเริ่มทำตามนิมิตของตน ให้กลายเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ และปั้นรูปปั้นหลวงปู่สดขนาดใหญ่ ประดิษฐานอยู่กลางบึงน้ำนี้ค่ะ และต่อมานะคะได้นิมิตเห็นอีกว่า ได้พบเห็นพญานาค4ตน อยู่ตรงบึงน้ำของหลวงปู่สดด้วยนะคะ ต่อมาได้สร้างพญานาคอีก4ตน อยู่บริเวณบึงน้ำตามที่นิมิตด้วยค่ะ พญานาคมีทั้งหมด4ตระกูลใหญ่คือตระกูลสีรุ้ง ตระกูลสีเขียว ตระกูลสีทอง และตระกูลสีดำค่ะ เข้ามาด้านในนะคะก็จะมีพระบรมรูปปั้นรัชกาลที่9ค่ะ ไปไหว้หลวงปู่สดด้านในกันค่ะ
จ้ะใส่ในนี้จ้ะ
แล้วมีปากกาด้วยเหรอ
มีให้เขียนจ้ะ
ไหว้หลวงปู่สดเสร็จแล้วนะคะ แผ่นทองที่เขียนไว้เรียบร้อยแล้วก็นำมาหย่อนด้านหลังที่องค์หลวงปู่สดค่ะ บรรยากาศร่มรื่นดีจริงๆเลยค่ะ มีร้านกาแฟด้วยนะคะ ไปไหว้พญานาค4ตระกูลกันค่ะ ตุ๊กถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆบริเวณนี้นะคะ ไปไหว้พญานาคท้าววิรูปักษ์พญานาคตระกูลสีทองกันค่ะ คาถาบูชาวิรูปักษ์นาคราชค่ะ มาไหว้ปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชกันค่ะ มาไหว้พญาอนันตนาคราชกันค่ะ มนต์บูชาพญาอนันตนาคราชค่ะ ที่อุทยานหลวงปู่สด วังพญานาค 4 ตระกูล ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านนา อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ปลาอะไรอะคะ
พ่อกันเดอะมอลล์เลย
โอ้ ปลาช่อนอเมซอน
ตัวใหญ่มาก
อ้าวเหรอ เฮ้ยทำไมเขาคุ้นอย่างนั้นนะปกติเขาจะดีดนะ
เหรอคะ โอ้ตัวใหญ่มาก
เป็นร้อยโล
โอ้หลายตัวมากเลย
เยอะมาก
เต็มชุดเลย ทำไมรู้จักกันเหรอเราอ่ะ รู้จักกันด้วยเหรอ เขาจะไม่งิบเอาเองเขาเหรอ
ตกใจ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ